วันนี้นะคะหยงพาทุกคนมาทำวุ้นผลไม้ วุ้นน้ำเต้าหู้เย็นๆพร้อมผลไม้หวานๆฉ่ำๆอร่อยแบบโปรตีนเน้นๆที่สำคัญทำง่ายมากๆเลยค่ะ
เสิร์ฟ ที่
แล้ววัตถุดิบหลักๆของเรานะคะ
ค่ะ
ก็คือน้ำเต้าหู้จาก sengheng และผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจาก
และ
sengheng นอกจากไม่มีวัตถุกันเสียแล้ว
นอก
เขายังเป็นรายเดียวในไทยที่ได้มาตรฐานออร์แกนิกยุโรปดีงามสุดๆไปเลยค่ะทุกคนลงมือทำวุ้นกันต่อเลยค่ะเริ่มจากการนำน้ำเต้าหู้และผงวุ้นมาคนผสมกัน
เขา ที่ มาลง ค่ะ
ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีแล้วค่อยจุดเตานะคะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป
จาก
แล้วใช้ทัพพีค่ะ ค่อยๆ คนคนจนน้ำตาลและผงวุ้นละลายพอน้ำตาลและผงวุ้นละลายจนเป็นเนื้อเดียวกัน
คน พอ
ก็ปิดเตาได้เลยค่ะพักให้คลายร้อนสักนิดนะคะ
ค่ะ
แล้วค่อยเทลงพิมพ์ พิมพ์ที่หยงใช้เป็นซิลิโคนทนความร้อนนะคะ สามารถอบได้แล้วก็นึ่งได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ รอวุ้นเขาเซ็ตตัว ในระหว่างที่รอวุ้นเซ็ตตัวนะคะ
ใน
เราก็มาเตรียมผลไม้กันรอเลยผลไม้วันนี้ก็จะมีสตรอเบอรี่
ผล
ส้มบลูเบอรี่ แล้วก็องุ่นค่ะแต่งผลไม้ให้สวยงามนะคะ
ตัด
ตัดแต่งแบบไหนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนผลไม้นะคะก็เลือกตามความชอบของเราได้เลยใช้เวลาในการพักวุ้นนะคะ
ค่ะ หยง
ให้เซ็ตตัวประมาณครึ่งชั่วโมง
เขาเซ็ต
ตัวแล้วนะคะก็ให้ดึงออกจากพิมพ์แล้วนำผลไม้มาตกแต่ง
แล้ว
เท่านี้ก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ทาง
ง่ายมากๆชอบหวานๆก็นำไซรัปมาราดเพิ่มได้
ใครชอบ
ลองเอาไปทำกันดูนะคะทุกคน
ค่ะ
enjoy ค่ะ